จัดมาให้พันพืชไทยโอ้โหที่หนึ่งคือถอนที่หมดแล้วรุ่นเดียวกันหมดรุ่นเดียวกันครับผมบางบางที่ซ่อมไม่เสมอกันครับผมค่ะแต่ของหนูเสมอกันเป๊ะดูยาวๆได้เลยโอ้ดูครับนี่นี่คือสวนสวนของคุณนุชครับโอ้โหสุดยอดจริงครับเขียวสังเกตครับเนี่ยครับของเขาเขียวครับดูครับนี่ตั้งแต่โคนยันยอดครับเขาไม่มีใบเหลืองเลยครับ สวยมากครับแต่หลายสวนมันเป็นเชื้อราไปเลอะไรแดงเียไฟเป็นเพีย้ยไฟไปเลยแต่สวนนี้แล้วก่อนหน้านี้สวนนี้เคยมีปัญหาใช่ไหมครับเคยมีปัญหาเรื่องเ<อ>ชื้อรากับเพีย้ยไฟอเพราะอากาศตอนนี้เราอนเพียพ้ยไฟ <ผม S 2> เกิดง่ายเนี่ย yeah. มันเห็นที่กูเขียวเนี่ยมันชชอบมากมาแต่ของเราไม่ค่อยมีโอ้สุดยอดเลยอะคือนั้นตรวนี้ครับไอ้สมแดงฟกแล้วประทับใจแล้วทํายังไงครับ เยี่ยมโอ้โหสุยสดอยอดค,ครับคุณคุณนุชบอกว่าเยี่ยมมากครับคือคุณนุชให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันแตกยอดดีแล้วดอกแตกกระแหงดีแล้วดอกมากทุกข้อเนี่ยครับสวนขเขาเขียวชืว่นไปหมดเลยครับนี่แหละครับปิ๊กครับแล้วใครไม่ลองไม่ใช้ไม่รู้เขาว่าวาสติกปิกดียังไงครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธจัดคุณ<า>นุชครับครับสวัสดีครับคุณผูรชมเพื่อพันเธอทุกทุกแข่งแค่เติมโซมได้